แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าเราเป็นซึมเศร้าคำถามนี้หลายคนอาจจะมองว่าแปลกแบบคนเรามันก็ต้องรู้สิว่าตัวเองซึมอยู่เศร้าอยู่มันจะไม่รู้ได้ยังไงแต่จริงๆใจเราเนี่ยมันยากแท้อย่างถึงนะครับบางทีเรารู้สึกบางอย่างอยู่แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราเป็นอะไรวะและนี่ก็คือหกสิ่งที่คนเป็นซึมเศร้ามักจะเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวครับหนึ่งคือขี้ลืมอาการซึมเศร้าเนี่ยทำให้เรา lost focus ครับมันก็เลยไม่มีอะไรเข้ามาในหัวเราให้เก็บให้ learning สรุปเราไม่ได้ลืมนะแต่มันไม่มีอะไรในหัวครับสอง ดูหนังดูละครทีวีโชว์ที่ชอบซ้ำๆคืออีพวกนี้มันทำให้เรารู้สึก safe รู้สึกสบายใจครับเพราะในชีวิตจริงอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้เลยชีวิตจริงเรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องเสี่ยงต้องสู้ตลอดเวลา สาม ไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะไม่มี energy เหตุผลนี้เลยนะครับไม่มี energy เพราะอะไรรู้ป่ะเราเอา energy ไปสู้กับอาการซึมเศร้าหมดแล้ว สี่ นอนดึกตื่นสายครับที่นอนดึกเนี่ยเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยคือช่วงเวลาสงบที่ได้อยู่กับตัวเองและเราไม่อยากให้มันจบลงและที่ตื่นสายเนี่ยเพราะไม่อยากออกไปเผชิญกับโลกภายนอกมันมีแต่อะไรที่ทำให้สภาพใจบอบช้ำถูกไหมครับ ห้า วอกแวกตลอดเหมือนคนสมาธิสั้นทำงานอยู่เงี้ยไปถ่าย TikTok ไปเล่นเกมอีกแล้วครับสารสื่อประสาทเพี้ยนเนี่ยไม่ใช่ทำให้เป็นซึมเศร้าอย่างเดียวนะกระทบต่อสมาธิด้วยมันมีอันนึงที่มักจะเป็นกันครับเขาเรียกว่า flight of idea คือไอเดียฟุ้งไปหมดไม่มีอะไรจับจดได้เลยเนี่ยครับสมาธิพังไม่เหมือนซึมเศร้าเลยเนาะอ่ะสุดท้ายครับบางคนรู้ตัวแล้วแหละว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า plan จะบอกเพื่อนๆทั้งหมดเลยว่าตอนนี้ตัวเองต่อสู้กับอะไรอยู่แต่สุดท้ายไม่บอกครับกลัวเป็นภาระตบตีกับตัวเองยังเหนื่อยขนาดเนี้ยและยังต้องไปอธิบายให้เพื่อนฟังอีกจะเหนื่อยแค่ไหนอ่ะนึกออกไหมครับนี่แหละอาการที่แอบอยู่ลองสังเกตตัวเองกับเพื่อนรอบตัวดูนะครับถ้าเข้าข่ายเนี่ยเราจะได้ช่วยดูแลจิตใจกันถูกเนาะ